ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวง ปู่ทวด วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ รุ่นห้าแฉะ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ หลวงปู่ทวดจะออกวัดไหนก็ บูชาก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่นะครับรุ่นห้าแฉะนะครับ ออกที่วัดศรีมหาโพธิ์ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ ที่ผมก็พูดผิดพลาดพลังไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นคลิปสั้นๆเอามาให้ ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ นี่ครับ เพื่อว่า ท่านไปพบไปเจอที่ไหน จะได้เก็บนะครับ นี่ครับ กับด้านล่างก็จะมีฟังเป็นกระตุด กระตุดเงินนะ เอามาให้ช่อง YouTube ได้รับชมกันนะครับ รุ่นห้าแฉะนะครับ แฟนหลวงพ่อทวดแล้วไม่ต้องห่วงครับแคล้วคลาดปลอดภัย จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อทวด ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ ได้ เรียกว่าแฟนหลวงพ่อทวดแล้วไม่ตายโหงนะครับ เราจะเห็นอุบัติเหตุบ่อยๆที่แฟนหลวงพ่อทวดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นห้าแฉะนะครับ พูดผิดพลาดพลังไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบเข้ามาชมในช่องผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีนะครับ